แอคดีมหาสนุก วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาร่วมจัดงานวันเด็กแบบแอคดีมหาสนุก
ลืมมันไปอะไรที่เธอไม่ต้องการ
ให้เรื่องเมื่อวานเป็นเรื่องเมื่อวานที่มันจะพ้นไป
เวลาดีๆรอเธออยู่ตรงนี้ไม่ไกล
แค่เธอเปิดหัวใจให้ฉันเข้าไปในนั้น
เพราะเธอคนนี้คือคนที่สำคัญ
ก็เลยต้องมีของขวัญเตรียมไว้ตั้งมากมาย
ให้เลยทั้งใจ
ได้ไปแล้วครับพัดลมไอเย็นออกไปแล้ว1,990 บาท ไปแล้วครับ รางวัลใหญ่ โอ้โห ไปแล้วครับเดี๋ยวเดินไปส่งนะเดี๋ยวลุงเดินไปส่งลูก
เป็นของขวัญให้เธออยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉันมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุดจ้าดาดาดา จ้าดาดาดา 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 สุขแบบไม่มีวันหยุด
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
รางวัล รีบไปจับ ต้องรีบไปจับเพราะว่าถ้าคูปองเหลือไม่ได้รางวัลแล้วนะครับคูปองเหลือรางวัลหมดก่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่า เกมเขาก็เล่นไปเรื่อยเลยคูปองก็ได้ไปเรื่อยเลยแต่พอ
ในทั้งปี Happy every day yeah yeah Happy every day yeah yeah
เพราะเธอคนนี้คือคนที่สำคัญ ก็เลยต้องมีของขวัญเตรียมไว้ตั้งมาก
อันนี้ตุ๊กตา
ให้เลยทั้งใจความสุขชุดใหญ่อยากส่งให้เธอนะ ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน จากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธออยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉันมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุด
เพราะเ
เธอคนนี้คือคนที่สำคัญ ก็เลยต้องมี
ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ บริษัทสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าบริษัทแอคดีเขาทำอะไร นะครับบริษัทแอคดีเขาเป็นบริษัทจำหน่ายและให้เช่า ระบบทำความเย็นนะครับเช่นพัดลมไอน้ำพัดลมไอเย็น แอร์เคลื่อนที่อาจจะรู้ว่า Countertarad เป็นยังไงนะครับต้องเข้าไปใน แฟนเพจนะครับชื่อว่า Countertarad นะครับสังเกตว่าจะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ100,000 กว่าคนนะครับ เราผลิตเคาน์เตอร์ kiosk แบบพับได้นะครับเพื่อขายตามตลาดและก็ตาม ศูนย์การค้าต่างๆนะครับซึ่ง เราเป็นผู้ผลิตเองเอามัน นี่ลวกแล้วลวกโอ้ย นอกแล้วแจกเลยแจกเลยไปลูกคนใหม่อยู่นับสามนับสี่คนใหม่เลยครับคนใหม่เลย
ผมยังตกใจอยู่เลยผม
ปล่อยมันปล่อยเลยปล่อยเลยลูก
ให้เหลือถึงผมบ้างนะครับ
เมื่อกี้ได้น็อกด้วยได้น็อกด้วย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
ชัยวุฒินรสิงห์
เตะด้วยเตะด้วย
อยู่ไหมชัยวุฒินรสิงห์
ต่อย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 ขาด้วยไง
สิงห์
รัวเลยรัวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 เราต่อยน็อกแล้วไม่ต้องเสียเวลา
ขออีกหนึ่งกล่องฮะ
เอาไปจับรางวัลเลยเราต่อยร่วงกันเลยนับ8นับ10ด้วยโอ้โห นับ10ด้วย
อนุบาล 2เด็กหญิง
โอ้ชนะน็อกเลย เป็นไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึง
การพิ
สุขของฉันจากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธออยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉันมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุด
จับเลยนะครับอย่าเสียเวลานะครับหรือจะฝากคนอื่นจับก็ได้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ไปจับส่วนเราไปเล่นเกมอย่างนี้ก็ได้เป็นการบริหารเวลานะเพราะว่าเราเสียเวลาไปเข้าแถวจับรางวัลแต่เราก็เสียเวลา ไปอีกในการไปเล่นเกมเพราะฉะนั้น อาจจะต้องแบ่งกันให้พ่อแม่ไปจับรางวัลให้ส่วนเราเล่นเกมแล้วเก็บสะสมไว้นะครับ แนะนำว่ารีบจับรางวัลเพราะว่า มันอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ คูปองอยู่ในมือแต่ไม่ได้รางวัลนะครับอันนี้ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าของมันเยอะจริงๆและเราก็ open ในการเล่นเกมมากผู้ปกครองเล่นได้เด็กเล่นดีนะครับ ตอนนี้เกมวีเราเปิดให้บริการแล้วครับเป็นของนิยมใครครับเนี่ยครับ
ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายหรือยังครับคุณครูสุดท้ายนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
ในกิจกรรม
ของใครครับเนี่ย
งานวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียน
เยอะเลยเยอะเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้
รางวัลเยอะมากครับ
ห้วยน้ำใสในวันนี้นะครับก็ต้องขอ
10 กว่ารางวัลเนี่ย ตุ๊กตาปาไป3รางวัลแล้วตุ๊กตาส่งไปถึงได้ใช่ไหมครับตุ๊กตา
กราบขอบคุณนะ ทุกท่าน นะครับทุกนายที่
อันนี้ได้ไป3ตัวแล้วเนี่ย
มาร่วมให้กำลังใจบุตรหลานของเราในวันนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราแอบซุ่มดูก่อนว่าเจ้าของคือใครนะครั เพราะว่าเขาได้ตุ๊กตาไป3ตัวนะครับแล้วก็ของรางวัลอีกถุงเป็นย่ามเลยดูดิ เยอะมากครับแต่ไม่มีเจ้าของนะไม่รู้ไปไหนแสดงว่าไปล่ารางวัลอยู่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครเพราะเจ้าของเขาไม่อยู่
สัมภาษณ์บรรยากาศหน่อยฮะเป็นไงฮะนู่นนู่นนู่นโบกมืออยู่นู่น
ฮะอยู่ไหนครับ
โบกมืออยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นนะครับ
ไปสัมภาษณ์หน่อย
แล้วไม่กลัวหายเหรอ ไม่กลัว อ๋ออยู่นี่นี่เองนี่ทำกันเป็นขบวนการนะเนี่ย
เออนี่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 
ไปล่ารางวัลแล้วก็เอามาวางโอ้โหสุดยอด มากันเป็นกลุ่มเลยนะครับอ้าวแล้วนี่ก็ด้วยใช่ไหมฮะ โอ้3 4นี่ตุ๊กตาตัวใหญ่นี่4แล้วนะและนี่นอนกอดได้เลยนะเนี่ยเป็นหมอนข้างได้นะครับโอ้โหสุดยอด นะโอ้ยสุดยอดเลยดีใจมากๆเลยนะครับนี่มันต้องอย่างนี้นะครับเพราะเราไม่ได้เอากลับอยู่แล้วเราแจกอย่างเดียวนะครับ อ๋อเยี่ยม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 เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจอ๋อขอบคุณมากๆเลยครับสนุกครับสนุกสนุก มีโอกาสก็จะมาอีกนะครับแต่ไม่รู้ปีไหนนะเดี๋ยวรอโดมสร้างเสร็จก่อน นี่สัญญาเลยนะสัญญาประชาคมนะถ้าโดมสร้างเสร็จเดี๋ยวจะมาใหม่ ดีไหมมาแจกแบบนี้เยอะอย่างนี้เลยนะครับ อะไรนะครับ เอาอีกไหม เอาจักรยานเขามีแล้วไงบนเวทีอ่ะ แบ่งกันแบ่งกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นนะครับ
ไฟมาแล้ว
เยอะครับ
นะฮะถ้าเจอคุณภูจันทร์เสียงอย่างนี้ก็โดน
ดูจากใน โหลแล้วนี่จะประมาณสักเกือบพันรางวัลนะครับ
นะฮะ
ยังคงมีอยู่เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มา โอ้โห ของรางวัลยังเยอะเลยครับได้อย่างเยอะเลย
จับรางวัลไหมครับคุณภู
ตอนนี้เราจะมาเดินสำรวจดูหาคุณพี่ที่เขาบอกเขาลักล่ารางวัลเจอแล้วครับเจอแล้วครับ แต่ผมเจอแล้ว เป็นไงพี่เอาคิดว่าได้สักกี่รางวัลวันนี้อ่ะ อันนี้เดียวนิดเดียวอยากรู้คิดว่าได้กี่รางวัล เยอะไหมเยอะไหม แล้วตกลงที่บ้านมีกี่คนเนี่ย ที่บ้าน4ได้ของไป20กว่าชิ้นแล้วมั้งเนี่ย มาเป็นกำลังใจให้ครับนี่เหรอหลานเหรอ อันนี้ลูกนี่หลานอ่ะสู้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  เยี่ยม เยี่ยม เอาอีกรางวัลอีกนะ เอาสู้สู้ครับ อันนี้เข้ามากันเป็นกระบวนการ มากันทิ้ง เป็นครอบครัวเลยครอบครัวใหญ่แล้วก็ มาเล่นเสร็จแล้วจับรางวัลแล้วก็ไปวางไว้มีคนฝากเยี่ยม
คุณนาคอยู่ไหมคะ
เกมโยนบอลเป็นไงครับตอนนี้โยนบอล ใส่กระมังเป็นไงครับเดี๋ยวขอดูหน่อย เกือบ ไม่ได้ก็มีของรางวัลปลอบใจนะครับ เทคนิคง่ายๆครับโยนให้โดนขอบกระมัง นี่โยนให้โดนขอบกระมังนะ ว่าทำไมมันง่ายจัง ง่ายดายมากเลยอ่ะแจก
บอกผมเป็นผู้กองแทนครับ น้องคุณป้า
บางคนนี่ก็รู้นะครับว่าเกมไหนเล่นได้ง่ายเขาก็จะเอาแต่เกมนั้นน่ะ เกมอื่นก็ไม่เอาซะด้วยนะ เพราะว่ารู้ว่าได้รางวัลง่ายไง เพราะว่าถนัดและเริ่มชำนาญและเริ่มหลายรอบแล้ว เป็นไงครับเกมพินบอลครับพินบอลนี่ก็เล่นกันโอ้โห ตบกันมือแตกเลยอ้าวตุ๊กตา
ชาติ ของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
มาอะไรนะแมวน้ำ 2 ตัวออกแล้วนะครับเอาเดี๋ยวถ่ายรูปคู่หน่อยนี่ได้ทีเดียว 2ตัว
ขอบคุณนะครับ
มากครับ
นะครับ
ก็
มาลูกมาเดี๋ยวถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ
นี่ก่อน2ตัวเลย
ชุดคณะกรรมการสถานศึกษานะครับนะนำโดยท่านประธาน
บุกเข้ามานิดนึงครับ เดินชิด ชิดกันพอนะ ใจแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึง จับภารกิจนี้เลย ถือไว้ก่อน อ่านว่าอะไรครับ
โอ้
ว่าไงครับ
ทุกคนฝากแป้งเราที3 ใบ
ทุกคนยังไงนะ
ฝากแป้ง
เขาบอกว่า ปะแป้งเราที ทุกคนปะแป้งเราทีครับทำไงดี ทุกคนปะแป้งเราที
พี่ มานี่เดี๋ยวผมปะแป้งให้
อ้าวพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ มวย
ขึ้นมาเลย
ไวตามินหมดไปแล้วนะครับเจ้าที่เราได้เบรกแล้วนะครับไวตามิน
ป.2 นะคะเด็กชายวีรพัฒน์มีเอี่ยมศรีค่ะสแตงสแตงใหญ่
หมดแล้วนะครับไวตามิน
ขออีก 3รางวัลค่ะผู้ใหญ่ขออีก3 รางวัลค่ะ
ส่วนเกมตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับโอ้เหลือประมาณสัก800รางวัลนะครับอีกประมาณ800รางวัลครับ ใครมี
เด็กหญิงธนพรสร้อยโสมอนุบาล 2ค่ะ
คูปองอยู่ในมือ ใครมีคูปองอยู่ในมือนะครับรีบมาจับรางวัลนะครับเพราะเดี๋ยวรางวัลหมดก่อนนะครับ
เด็กหญิงธนพรสร้อยโสมชั้นอนุบาล 2 ขึ้นบนเวที
เดี๋ยวรางวัลหมดก่อนนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับทางนู้นด้วยนะครับว่าใครที่ได้คูปองให้รีบนะครับ
ต่อไปนะคะโอ้ได้ลูกชายผู้ใหญ่บอกไม่ให้นะคะได้คนอื่นให้
รีบมาจับรางวัลนะครับเพราะเดี๋ยวรางวัลหมดก่อน
ได้ของธีรวัตรไม่ให้
จะถือว่ารางวัลในคูปองคือไม่มีแล้วนะครับ
แม่มาแม่มา
เด็ก
ไม่มีนะครับ
แม่มา
หญิงปรวิทย์
ช้า
เพราะเธอคือความสุขของฉันจากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธออยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉัน